ครับสวัสดีครับก็สวัสดีวันนี้ ช่วงเย็นเป็นวันที่5มกรานะก็มาอัปเดต ตัวที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการให้น้ำลองกองแล้วตอนนี้ลองกองออกอยู่ประมาณไหนแล้วนี่ครับผลที่ให้น้ำแบบเนี้ยที่ว่าให้น้ำแบบเยอะเลยแล้วปล่อยโศกแบบใบร่วงหมดเลยนะใบร่วงหมดเลยสภาพต้นก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ฮะสวนโกงเกณฑ์แล้วตอนนี้ก็คือแตกใบใหม่ออกมาพร้อมดอก ก็คือหลักการของธรรมชาติเขาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ยอดช่วงหน้าของเขาด้วยนะถ้าใบอ่อนช่วงออกหน้าร้อนหรือว่าออกหน้าที่ว่าปลาย คือออกหน้าหนาวอ่ะเป็นฤดูกาลที่ต้นไม้มันจะต้องผลิดอกออกผลแล้วก็ ทิ้งใบพอเขาสลัดใบแล้วก็ พอหลังจากนั้นอากาศความชื้นได้น้ำมีอะไรเงี้ยเขาก็จะผลิดอกออกผลมันเป็นฤดูกาลของเขาธรรมชาติของเขาถ้าเราจับธรรมชาติได้ วิธีการเข้าน้ำแนวทางการให้น้ำแล้วก็เตรียมธาตุอาหารมาในเบื้องต้นน่ะเราก็จะไม่ต้องไปเป็นกังวลเลยว่ามาให้แบบนี้แล้วเขาจะออกดอกไหม เห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยฮะหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ให้จริงๆอ่ะน้ำ ผมให้ไม่ทันไปอยู่ 2-3 วันมันเลยไม่ยาวถ้าช่วงอย่างเงี้ยฮะอัดน้ำทุกวันได้ยิ่งดียอดมันจะยาวเร็วมากเลยฮะ ตัวลองกองนะถ้าเราต้องให้น้ำถึงให้น้ำเต็มที่เลยไม่ต้องไปกลัวช่วงนี้แหละต้นไม้ไม่ว่าทุเรียนไม่ว่าลองกองไม่ว่าเงาะนี่แหละคือช่วงที่ ต้นไม้ต้องการน้ำมากที่สุดเพื่อที่จะให้เขาพัฒนาการตาดอกและก็ตาใบเลี้ยงต้นไม่เหมือนทุเรียนเล็กที่ว่าทุเรียนเล็กขาดน้ำไม่ได้มันจะตายไอ้ทุเรียนเล็กที่ขาดน้ำ ไม่ได้อ่ะมันตาย มันขาดน้ำคือยังไงหมายถึงว่าทุเรียนเล็กที่เราให้น้ำทุกวันอ่ะมันตายไม่ใช่ว่าทุเรียนเล็กต้องให้น้ำต้องขาดน้ำบ้างถึงจะไม่ตายนะต้องเป็นอย่างนั้นแต่ทุเรียนพวกนี้มันไม่ได้ตายแต่พัฒนาการดอกพัฒนาการผลมันจะไม่ดีถ้าน้ำเราไม่ถึงน้ำเราไม่พอน้ำเป็นปัจจัยสำคัญของต้นไม้ในช่วงฤดูการออกผลถ้าเราเตรียมอาหารมาดีทำต้นมาดี ปรับโครงสร้างต้นมาดีแต่เราเข้าน้ำไม่เป็นให้น้ำไม่ถูกมันก็ไม่ออกดีหรือบางทีจะออกแต่ใบ ออกแต่ยอดเห็นไหมฮะ นี่ฮะมันก็ออกของมันเห็นไหม ก็ออกอยู่ประมาณนี้ เนี่ยก็เริ่มไล่ออกมาแต่อันนี้น้ำผมน้อยไปหน่อยฮะต้นอื่นก็จะเริ่มออกแล้วเหมือนกันนี่ฮะ ก็เริ่มมีตาเขียวแล้วเนี่ยผมให้น้ำไม่ทัน ก็จะเริ่มออกแล้วเนี่ยฮะเริ่มออกแล้ว จะออกไม่เสมอทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าต้นไม้หลักการไม่มีอะไรมากเลยสำคัญที่สุดคือน้ำ น้ำเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการ ทำสวนทั้งหมดเลยนะค่าธาตุอาหารบางครั้ง ต้นไม้ที่อยู่ธรรมชาติไม่ได้ให้อาหารเลยเขาก็ออกดอกนะฮะมันเป็นธรรมชาติของเขาถ้าดินเรายังสมบูรณ์เราไม่ได้ทำอะไรมากมายเนี่ย เขาก็ออกเองในช่วงฤดูกาลธรรมชาติของเขาโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเงาะของผมเนี่ยเป็น ตัวที่ผมทำแบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็ปล่อยธรรมชาติตลอดเขาก็เริ่มออกแล้วตอนนี้นะผมน้อยไปหน่อยเขาจะมีตุ่มตาขาวๆด้านในเนี่ยฮะนี่ฮะ ตุ่มตาขาวๆเนี่ยถ้าเราให้น้ำไม่ทันตอนนี้ถ้าเราไม่เพิ่มน้ำนะพอแล้วเราให้น้ำมาก ให้น้ำมากได้แต่ต้องหยุดแต่ถ้าให้น้ำมากแล้วเราเลี้ยงน้ำเยอะมันจะเป็นใบอ่อนอีก <laughs> ยากเพราะผมทำเงาะนี่ยากถือว่ายากผมไล่มาทุกปีไปปีนั้นผมไล่ไปชุดเนี้ยเห็นดอกชัดๆอัดน้ำมากไปยาวซะงั้นต้องไปรออีกรุ่นนึงเลยล่าเลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเราไม่ได้ว่ามันจะเห็นดอกได้ชัดนะแต่อันนี้ผมทิ้งน้ำไปนานแล้ว ผมทิ้งน้ำไปนานแล้วเดี๋ยวอันนี้ให้ได้เต็มที่เหมือนกันก็พุ่งไปอีกทีนึงมันก็จะพุ่งพรวดแล้วแล้วเราก็จะหยุดนะฮะ ดอกมันก็จะ พัฒนาการตาดอกผมก็จะเริ่มมาหลายช่อแล้วเหมือนกันเงาะ นี่ฮะ นี่ฮะ ตัวเนี้ยก็จะเริ่มบอกมาแล้ว แต่เนี้ยอย่างที่บอกว่าโคนนะ การฝาดโคนการอะไรผมไม่ได้สนใจผมทำแบบขี้เกียจเห็นไหมอีลกอียงตุงนางเลย เนี่ยหญ้าผมว่าแทบตายอ่ะเพราะว่าดินตรงนี้มันโศกมากโศกเร็วผมก็เลยปล่อยเห็นไหมฮะผมอยากทำให้เห็นในแนวทางผมแบบ ทำง่ายๆเรียนรู้ธรรมชาติแล้วก็ลดต้นทุนให้ คือลดต้นทุนได้จริงก็คือจากการเรียนรู้ธรรมชาติแต่ผลผลิตถามว่าออกมาเนื้อ ทุกตัวดีหมดแต่ยกเว้นผิวพรรณอาจจะสวยไม่เท่าที่เขาดูแล ทำขายแต่ผมทำแบบขายกินทำกินเองเงาะยังมี2ต้นเนี่ยทำกินเอง ผมแบบเอาปากกัดได้เลยเราจะได้ไม่อะไรมากมายนะไม่เดี๋ยว ก็ดงดามงดราม่าอีก <laughs> นะก็พอเข้าใจไหม ตรงนั้นนะผมก็ทำให้เห็นว่าเนี่ย ผมกัดกินที่ต้นได้เลยผมทำง่ายๆแล้วก็ผมเน้นที่เนื้อแต่ผิวนอกคงจะไม่สวยมากนะ ประมาณนั้นเพราะเราทำแบบปลอดภัยก็ไม่ใช่เคมี ไม่ใช่อินทรีย์แต่ว่าปลอดภัยเพราะว่าหลายๆอย่างไม่อยากไปอะไรมากมายก็ทำในแนวสไตล์ของผมแล้วกัน เพราะว่าบางคนบอกเฮ้ยมันต้องอย่างนี้เรื่องมากนะมันทำไม่ได้หรอก <laughs> ทำแต่อย่างเงี้ยฮะให้เห็นนะฮะเดินล่าสายแล้วก็ทำให้เห็นตลอด <laughs> เห็นไหมฮะ กี่ปีแล้วผมก็ทำให้เห็นผมง่ายๆสไตล์ มีสวนอยู่แค่เนี้ย แต่ก็ทำให้เห็นว่าเรามีกินทุกอย่างแล้วเรากินทุกอย่างในปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นสวนของเราเองแล้วก็เป็นพืชที่เรากินเองเหลือเราค่อยแบ่งปันขายอย่างนี้ฮะตอนนี้ลำไยผมก็เริ่มออกแล้วเดี๋ยว รอดอกบานเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูผมลำไยน่ะมันต้องราดสาร ให้อาหารยังไงแล้วแต่ต้องราดสารแต่ผมราดสารครั้งเดียวจบเลยออกแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องพ่นอะไรเลย ก็จบฮะก็มันก็ได้กินแล้วก็มีอย่างเงี้ยทุกปีลำไยเนี่ยผมว่ามันทำง่ายที่สุดแล้ว แต่นี่ก็คือลองกองเนี่ยฮะออกมาอันนี้เดี๋ยวเราต้องแต่งช่อนะฮะหลังจากนี้ไป เราต้องเลือกช่อที่สั้นออกแล้วเหลือไว้ประมาณสัก3ช่อพอ3ช่อ2ช่อแล้วมันจะเลี้ยงช่อแล้วยาวทีเนี้ย แต่ทางนี้ทางนั้นน้ำต้องไม่ขาดถ้าน้ำขาดช่อมันจะสั้นช่วงเนี้ยเนี่ยช่วงนี้สำคัญมากเลยถ้าช่อออกมาอย่างเงี้ย แล้วถ้าน้ำเราไม่ผ่านเนี่ยมันจะไม่ยาวมันจะไม่ยืดทันทีเลยนะต้องให้น้ำแบบเต็มที่มันจะยืดฮะมันก็จะ นี้แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เสียผมทำกินเองก็น้ำมันไม่ทันก็ต้องไม่ทันนะตรงนั้นส่วนหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเดินปุ๋ยทางดินเสริมแค่นั้นเองฮะ อันนี้ก็เป็นคลิปอัปเดต การให้น้ำลองกองใน การทำช่อลองกองการให้น้ำลองกองในเบื้องต้นที่เราอัดน้ำไปแล้วผลออกมาเป็นยังไงก็ เริ่มออกมาเรื่อยๆนี่ฮะเริ่มออกมาเรื่อยๆแต่ละช่อแต่ละกิ่งแต่ละอะไรฮะเดี๋ยวหลังจากวันนี้เนี่ยผมให้น้ำวันนี้ผมให้น้ำเต็มที่อีก ผมให้น้ำเต็มที่อีกเดี๋ยวเขาก็จะออกเพิ่มอีก เดี๋ยวอีกพรุ่งนี้ก็จะเห็นชัดแล้วแหละพอเราให้น้ำอย่างนี้วันเนี้ยพรุ่งนี้เย็นมาเดินดูเนี่ยเราเห็นดอกมันยืดออกมาชัดเจนเลยฮะลองกองมันจะเร็ว เร็วมากฮะถึงใบเราไม่ต้องไปกลัวใบอ่อนใบอ่อนลองกองไม่มีทิ้งดอกฮะไม่มีทิ้งช่อฮะ ก็จะไปทิ้งอีกทีตอนที่ขึ้นลูกตอนนั้นมันจะหลุดร่วงบ้าง ที่ไปกดโดนแล้วลูก <laughs> ก็มันจะไม่ทิ้งดอกมันจะไม่ทิ้ง ดอกมันจะไม่ทิ้งลูกแต่ว่าตอนขึ้นลูกมันจะทิ้งตอนที่ เป็นตาคือมันติดแล้วมันจะเริ่มติดมันจะทิ้งเม็ดบ้างบางทีฮะเราก็ต้องดูตอนนั้นน้ำอาหารก็ต้องพอดีพอดีของมันนะ ยังไงก็ประมาณนี้ฮะอันนี้ เป็นคลิปอัปเดตตัวลองกองที่หลังที่จากที่เราให้ น้ำเต็มที่ไป1ครั้งหรือ2ครั้งเนี่ยแล้วเราสังเกตแล้วเนี่ยพัฒนาการเขาจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยฮะหลังจากนี้เราก็เดินน้ำได้ตลอดเลยฮะปุ๋ยเราจะเติมก็ได้ฮะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีก็สูตรเสมอก็ใส่ไปได้โลดไม่ต้องไปสนใจผมก็ใส่ไปโลดผมก็เป็นปุ๋ยฮิวมัสก็ใส่ไปโลดก็จริง ธาตุอาหารมันมีพอแล้วขนาดปุ๋ยอินทรีย์มันก็ยังทำได้ฮะเพราะว่าดินของเราเนี่ยมันไม่ได้ไป เน้นเคมีมาในเบื้องต้นมันก็มีธาตุอาหารอยู่ก็ทำให้ ยังไงคือถ้าค่าธาตุอาหารมันพอฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝาก อย่าลืม กดไลค์กดติดตามนะฮะ ก็หลังๆก็ผมไม่ค่อยได้ลงจริงจังเพราะว่าหลายๆอย่างผมมันตอนนี้ มันก็วุ่นๆอยู่หน่อยนิดนึงแต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแต่ทุเรียนเล็กผมก็ไม่ค่อยจะทำแล้วเพราะว่า เราก็มาเดินในรูปแบบที่ให้มีผลกินบ้างเนาะมาเดี๋ยวเพื่อนๆก็มีเห็นทำแต่ทุเรียนเล็กมีทุเรียนใหญ่เขาบ้างไหมมีทุเรียนกินบ้างไหมมีต้นไม้ที่มีลูกบ้างไหมผมก็อยากทำตรงนี้เพราะเดี๋ยวอนาคตผมก็จะขายในเพจของผมตรงนั้นแค่นี้ก็อยากทำถ้า FC ติดตามก็ ไปกดไลค์เพจไว้ก็ได้ฮะสวนบ้านเราแอดสวนบ้านเรานะจะเป็นรูปต้น บอนสีพญาเสวตพญาเสวตเป็นกอ พญาเสวตเลยตรงนั้นนะก็ผมก็จะอัพแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะอัปเดตแต่บอนสีก็ลงแต่บอนสีแต่ยังไม่ได้ขายเพราะว่าเพิ่งเก็บสะสมมา ก็ยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป อัปเดตติดตามการเปลี่ยนแปลงของดอกลองกองที่เรากระทุ้งน้ำไปเบื้องต้นแต่เราต้องกักโศกเป็นเดือนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกระทุ้งน้ำครั้งแรกแล้วมันก็จะออกมาอย่างที่เห็นตรงนี้ก็คือพอกินแล้วตรงนี้ส่วนหนึ่งเหลือเราค่อยแบ่งขายประมาณนี้ครับสวัสดีครับ